ไม้อะไรต้นไม้อะไรนี่ครับ หูยาวนู่นขึ้นไปเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการลบพื้นหลังหรือ เพิ่มตัวเราให้เป็นแฝดคู่นะครับ ได้ทั้งสองเคล็ดลับเลยนะครับ จะมาบอกวิธีการเพิ่มพื้นหลัง ลบพื้นหลังนะครับ ลบพื้นหลังแล้วก็ เพิ่มเรามาอีกหนึ่งคนให้มันเป็นแฝดเลยนะครับ วิธีก็มีวิธีหรือเคล็ดลับดีๆผมก็จะนำมาบอกนะครับ หรือวิธีการดัดแปลงอะไรต่างๆนานาการสร้างคลิปอะไรต่างๆนานานะครับ เพื่อนำไปโพสต์นะครับก็จะนำมาบอกหรือนำมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ เข้าไปทำกันเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาครับ เข้าไปทำที่แอป CapCut นะครับ แอปนี้นะ เข้าไปเลยครับเดี๋ยวผมขอเปิดไฟหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจสว่างหรือเปล่าโอเค นี่นะครับ เปิดไฟนะครับ ในแอป CapCut นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเพิ่มโปรเจกต์เข้ามานะครับ เพิ่มโปรเจกต์ที่เราจะทำนะครับเข้ามาเนาะ เพิ่มโปรเจกต์ที่เราจะทำเข้ามา เพิ่มเข้ามาครับ เราก็ไปหาคลิปที่เราจะทำนะครับคลิปที่เราจะทำผมเลือกคลิปนี้นะ ผมเลือกคลิปนี้
ไม้อะไรต้นไม้อะไรครับ
เพิ่มเข้าไปนะครับ
หูยาวนู่นขึ้นไปเลย
เพิ่มเข้าไป เพิ่มเข้าไปเนาะครับ เดี๋ยวผมปิดเสียงหน่อยเนาะปิดเสียงหน่อย ก็ผมชี้ขึ้นไปบนต้นไม้นะ ชี้ขึ้นไปนี่นะ ชี้ขึ้นไปผมจะตัดเอาไม่ยาวนะครับ จะตัดไม่ยาวเท่าไหร่ ผมจะตัดเอาแค่นี้เนาะ ก็ ตัวนี้เป็นตัวตัดนะครับเป็นตัวแปลงฉาก เอาแค่นี้เนาะ เอาแค่นี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียง
ไม้อะไรต้นไม้อะไรครับ หูยาวนู่นขึ้นไปเลย
โอเคไหมครับ นี่นะ แล้วทีนี้เราก็ ไป แบ่งฉากเพิ่มคัดลอกขึ้นมาอีก คลิปหนึ่งนะครับ ไปที่คัดลอกนะครับกดไว้สีขาวแล้วก็ไปที่คัดลอก ไปที่คัดลอกนะครับคัดลอกออกอีกหนึ่งคลิปครับ เราตัดเอาแต่ส่วนที่เราจะทำแล้วก็เราคัดลอกออกนี่ครับตัวคัดลอก คัดลอกมาหนึ่งคลิปนี่ครับก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย แล้วทีนี้ไอ้ผมนำคลิปไอ้ตัวที่ผมคัดลอกเนี่ยลงมาข้างล่างนะครับ กดไว้นะครับ กดไว้ให้มันเป็นสีขาวรอบนะครับ กดไว้นะ กดไว้มันเป็นสีขาวรอบๆ แล้วก็เราไปเลื่อนหาคำสั่ง ภาพซ้อนนะครับ เลื่อนหาคำสั่งภาพซ้อนนะ เห็นไหมครับคำสั่งภาพซ้อน กดคำสั่งภาพซ้อนนะครับ มันก็จะลงมาข้างล่างนะครับ เราก็ขยับไป ให้มันเท่าๆกันนะครับ ขยับให้มันเท่าๆกันประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ นะครับ แล้วทีนี้ผมไปกดคลิปที่ผมลงมานะครับ กดคลิปให้มันเป็นสีขาว เห็นไหมครับ สีขาวรอบๆกดให้มันเป็นสีขาวรอบๆนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ไปหา คำสั่ง BG นะครับ BG ก็คือลบพื้นหลังนะครับ ลบพื้นหลังนะ ก็น่าเพื่อนเพื่อน เก่าๆก็น่าจะรู้หมดแล้วล่ะ แต่เพื่อนใหม่ๆก็ ดูเอานะครับ ตัวเนี้ย BG นะครับ BG ลบ BG ออกนะครับ ลบก็คือลบพื้นหลังนั่นแหละครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ กดเป็น auto เลยนะครับ auto นะ อัตโนมัตินะครับ auto กดเข้าไปเลยนะครับ ลบ รอพักหนึ่งนะครับ ให้มัน run ก่อนนะ ให้มันเต็มแหละ เต็มเลขหนึ่งนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว แล้วกดเครื่องหมายถูกต้องนะครับ กดเครื่องหมายถูกต้องนะ อย่างนี้นะครับ กดเครื่องหมายถูกต้องนะ แล้วทีนี้มันจะอยู่ประมาณนี้ มันก็จะเป็นคลิปเดียวคนเดียวเหมือนเดิม เราจะทำยังไง กดตรงที่ว่างครับ แล้วไปกดคลิปอีกรอบหนึ่งครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ แล้วเราเลื่อนไปเลื่อนหาคำสั่งว่า แปลงร่าง2นะครับ แปลงร่าง2นี่นะครับ แปลงร่าง2กดเข้าไปครับ กระจกเงาครับคำสั่งตรงกลางนะครับคำสั่งตรงกลางกระจกเงา เพื่อที่จะให้ ไอตัวที่ล่างเนี่ย มันขยับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะได้ไม่ทับกันนะครับ ไม่ต้องไปขยับอะไรมันนะครับ เป็นง่ายๆนะครับ ผมกดตัวนี้นะครับ กระจกเงานะ เพื่อที่ให้มันมาอยู่อีกทางหนึ่งนะ เห็นไหมครับ มาอยู่แล้วครับ เห็นไหม มันชี้บนต้นไม้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นดูเนาะ หันหน้าก็หันหน้าเป็นคู่แฝดครับ เป็นคู่แฝด เห็นไหมครับเขาชี้ขึ้นไปบนฟ้าเห็นไหมครับทั้งสองคนเลยเห็นไหมครับ
หูยาวเลยขึ้นไปเลย
โอเคไหมครับคลิปนี้และทีนี้แล้วแต่เราจะไปใส่เอฟเฟกต์หรือเสียงอะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เราเห็นว่าโอเคแล้วนะครับเราเห็นว่าเราก็จะไปปรับแล้วแต่เราจะไปปรับเอานะครับปรับความสว่างปรับอะไรก็ผมก็สอนไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็เซฟหรือส่งออกไปเพื่อที่จะ ให้มันไปอยู่ในอัลบั้มของเรานะครับ เพื่อที่เราจะนำไปโพสต์หรือนำไป สร้าง คลิปเรานะครับ ตาม ทั่วๆไปเนาะ ก็แล้วแต่นะครับ ก็กดส่งออกนะครับกดส่งออก กดส่งออกนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวพาไปดู กดออกนะครับเดี๋ยวพาไปดู คลิปเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับชี้ขึ้นไปทั้งสองเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมไม่ได้เปิดเสียงให้นะ เปิดเสียงให้ละ
ต้นไม้อะไรครับ หูยาวเลยขึ้นไปเลย
เห็นไหมครับคู่แฝดชี้ขึ้นไปเลยนะครับเห็นไหม คู่แฝด ก็คลิปนี้ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ขอบคุณครับผม